หมอช้างเตือนแรงสามราศีเดือนสุดท้ายของปีทิ้งทวนต้องระวังถูกหลอกเสียทรัพย์ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักพยากรณ์ชื่อดังสำหรับหมอช้างทศพรศรีตุลา ที่ล่าสุดได้ออกมาทำนายดวงชะตาเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในรายการแฉล่าสุดโดยได้เตือนชาวสามราศี ช่วงทิ้งทวนเดือนสุดท้ายของปีอย่าประมาทเด็ดขาดอาจถูกหลอกถูกโกงเสียทรัพย์ โดยหมอช้างเผยในรายการว่าเรามักประมาทเดือนสุดท้ายช่วงทิ้งทวนของปีต้องระวังเหมือนรอยต่อดวง พวกชงเก่าๆอยู่อย่าเพิ่งลืมตัวพวกระกาเจ้าภาพปีนี้ระกาชวดมะเมียเถาะอย่าประมาท ทำบุญไหว้พระที่สบายใจเพื่อลดความแรงดวงดาวส่งท้ายซึ่งสามราศีดังกล่าวประกอบด้วย ราศีสิงห์เตือนเสียทรัพย์ถูกขโมยของถูกหลอกถูกโกงเดือนธันวาคมเตือนเยอะหน่อยแต่ข้อดี รายได้ก็ยังดีช่องทางหาเงินอยู่ในเกณฑ์ดีการงานมีโอกาสเปลี่ยนแปลงมีดวงดาวส่งเสริม มีโปรเจกต์ใหม่หลายอย่างเดือนธันวาคมความรักก็ดี ราศีธนูเหมือนได้มาแล้วเสียไปกึ่งทุกขลาภต้องระวังเรื่องงานอาจหงุดหงิดใจร้อน เปลี่ยนแปลงบางอย่างแต่ดาวเปลี่ยนมกราคมจะส่งผลดีความรักอันตรายช่วงอ่อนไหวเรื่องเล็กๆน้อยๆ จะมีปัญหาตามมาราศีกุมมีเรื่องเสียเงินความแรงพระราหูเพิ่งมาส่งผลราศีกุมโดยตรง มีเรื่องเสียเงินก้อนโตเกิดขึ้นต้องวางแผนการใช้จ่ายให้ดีเรื่องงานลงตัว ธันวานี้มีข่าวดีเข้ามาหลายอย่างความรักคู่ครองจะให้โชคความรักส่งเสริมมีความรักเซอร์ไพรส์ไม่ทันตั้งตัน